สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ว้าว วันนี้ก็มีน้องๆ FC นะคะ ส่งรูปวาด fan art เข้ามาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะ ส่งมาจากน้องโมจิค่ะ ว้าว รูปวาดนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลย รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องใบเฟิร์นคนเดิมค่ะ อยู่ป 2/4 นะคะ ว้าว ตัดรูปกระดาษเป็นรูปหัวใจมาให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลย วันนี้นะคะ พี่อ้อมก็อยู่ในเกม Roblox ค่ะ ใน map ที่ชื่อว่า Animatronic Tycoon กันนะคะ มาชวนน้องๆค่ะ ไปสร้างร้านอาหาร Freddy Fazbear กันนะคะ ซึ่งในร้านจะเป็นยังไง มีอะไรกัน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย แล้วก็มาเลือกทำเลร้านอาหาร Freddy Fazbear กันก่อนเอาแล้วพี่อ้อมก็เลือกหมีเฟรดดี้ค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ไว้สำหรับผลิตสินค้าในร้านอาหารกันนะคะ และตรงนี้ก็ไว้เก็บเงินค่ะ ว้าว เราก็เก็บเงินมาเยอะแล้วนะคะ เราก็มาอัปเกรดเครื่องผลิตสินค้าร้านอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยสร้างออกมาเยอะๆเลยนะคะ ว้าว พี่อ้อมฮะ ดูสิฮะ มีเครื่องอัปเกรดสีชมพูนะคะเหมียว ใช่แล้วจ้าแบล็กกี้ มันจะทำให้เราได้เงินเร็วขึ้นนะจ๊ะปะต่อไปนะคะ เราก็สร้างกำแพงกันต่อเลยค่ะ นี่ฝาผนังกระจกค่ะ ว้าว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ แล้วนี่ก็คือประตูนิรภัยจ้าแบล็กกี้ ว้าว ไว้กันเด็กเรียนนะคะเหมียว ใช่แล้ว <laughs> นี่ไง calibrate เครื่องแล้ว โอเคเลย เอาละแบล็กกี้ เดี๋ยวเราไปสร้างร้านอาหารของเรากันต่อดีกว่านะ ได้เลยฮะเหมียว ต่อไปนะคะ เราก็ผลิตเครื่องอัปเกรดสินค้าร้านอาหารกันเยอะๆเลยนะคะ ยาวไปยาวไป ว้าว พี่อ้อมฮะ โอ้ ของไหลลงมาเต็มเลย ว้าว เจอน้องๆด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อม <laughs> มาสร้างร้านอาหารกันเหรอคะ เย้ เอาละค่ะ สร้างกันต่อเลยนะคะ ว้าว นี่ก็คือเครื่องกดน้ำอัดลมอัตโนมัตินะคะ ว้าว อุ้ยน่าดื่มทั้งนั้นเลย ว้าว อู้ A&W Mountain Dew ว้าว รู้สึกว่าคอแห้ง ขอกิน Mountain Dew หน่อยนะหนูก็ขอกินชาลิปตันนะคะ เต็มที่เลยเต็มที่เลย อยากกินน้ำอะไรก็หยิบเปิดกินได้เลยนะ <laughs> พี่เลี้ยงเอง <laughs> โอ้ชื่นใจจังเลยนะคะเหมียว แบล็กกี้สดชื่นซาบซ่า มาสร้างกันต่อดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือเครื่องอัปเกรดร้านอาหารไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ว้าว ดูสิ อู้ออกมากันใหญ่เลยนะเนี่ย อู้ได้เงินรวยๆนะเนี่ยแบล็กกี้ว้าวร้านอาหารของเราจะรวยแล้วนี่สร้างเป็น double เลยนะออกมา2เครื่องเลย อู้ดูสิไหลออกมากันเต็มเลยนะเนี่ยนี่เลยค่ะสร้างเครื่องอัปเกรดเพิ่มอีกเครื่องแล้วนะคะ ว้าวผ่าน QC แล้วนะ <laughs> ไปเยี่ยมน้องๆกันบ้างดีกว่าสวัสดีค่ะขอเข้าไปหน่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอเข้ามาเยี่ยมหน่อยว้าวนี่ท่าทางจะสร้างเจ้าไก่ชิก้านะคะเนี่ย ว้าวในเกมก็มีด้วยกันหลายตัวนะคะ วู้เป็นสีเหลืองเจ้าไก่ชิก้าว้าวน้องสร้างไปได้เยอะนะคะอ้าวเฮ้ย <laughs> หัวทิ่มเป็นอะไรหรือเปล่าคะน้องเป็นลมหรือเปล่า <laughs> โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วน้องเขาเป็นลมหรือเปล่าฮะเหมียวนั่นนะสิ <laughs> โอ้ นี่ขนาดกินโอ้เครื่องดื่มชูกำลังแล้วนะเนี่ย <laughs> ยังเป็นลมเลยเฮือกอ้าวลาก่อย <laughs> เรามาสร้างร้านของเรากันต่อดีกว่านะคะ ว้าวเครื่องอัปเกรดอัตโนมัตินี่ออกมากันใหญ่เลยนะคะเนี่ยโอ้ ดูสิเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะแบล็กกี้ <laughs> ว้าวไก่ชิก้าสวัสดีจ้าเจ้าไก่ชิก้าอ้าวไม่เอาคัพเค้กมาด้วยเหรอ <laughs> โอ้ดูสิโอ้น่ารักจังเลยน้องเขาได้มาสคอตไก่ชิก้าแล้วนะคะ กินเมาส์เทนดิวเปล่า <laughs> โอ้ไปเที่ยวบ้านพี่ได้นะนี่ A&W ก็มี ได้เลยค่ะพี่อ้อมมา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  น้องเขาชวนเราไปที่บ้านนะคะ ไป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 ด้วยกันเร็ว <laughs> ว้าวนี่ไงมาสคอตเจ้าไก่ชิก้าอู้ไก่ชิก้าเต็มร้านเลยเย้มาแดนกันเถอะ อู้ดูดิน่ารักมากๆเลยเนี่ย พี่อ้อมหาน่ารักมุ้งมิ้งจริงเลยนะคะเหมียว <laughs> อู้ดูสิน่ารักทั้งนั้นเลยแต่ว่าเวลามันก็กลางคืนแล้วนะ พวกเราน่ะไม่ดุหรอกนะ <laughs> เอาละค่ะก็สร้างเครื่องอัปเกรดสีชมพูออกมาอีกนะคะสร้างไว้หลายๆเครื่องเลยนะคะจะได้เงินเร็วๆไงและนี่ก็สร้างพรมนะคะนี่เลยสร้างโต๊ะอาหารกับเก้าอี้นะคะว้าวเตรียมเลี้ยงฉลองร้านอาหาร Freddy Fazbear กันเลยนะว้าวดูสิโต๊ะกับเก้าอี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็สร้างไฟค่ะหลอดไฟเพิ่มนะคะว้าวร้านของเราจะได้สว่างไสวไม่น่ากลัวยังไงล่ะแบล็กกี้นั่นนะสิฮะเหมียวเวลาตอนกลางคืนถ้าร้านปิดน่ากลัวเลยนะคะเหมียวที่นี่ไม่ดุนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้มาสคอตเจ้าหมีเฟรดดี้มาแล้วค่ะว้าวน่ารักจังเลย <laughs> ฮ่าฉันใจดีนะปิดร้านแล้วฉันก็ไม่ทำอะไรเด็กๆนะมาเที่ยวได้เลย ฉันจะพาทัวร์ร้านอาหารของฉันเอง มาต่อกันเลยดีกว่านะคะ ว้าว เราก็สร้างเป็นรางนะคะ ผลิตสินค้าร้านอาหารของเราค่ะ ว้าว แล้วก็ผลิตเครื่องผลิตสินค้าออกมาด้วยนะคะวู้ดูสิ สินค้าออกมากันใหญ่เลย แล้วก็ลงไปข้างล่างนะ ผ่าน QC ลงไปในถาดเลย ลักกี้ดูสิวู้ ออกมากันเต็มเลยนะคะเนี่ยเหมียว <laughs> ว้าว อย่างนี้ร้านของเราก็เสร็จแล้วนะสิ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่านะ อ้าวสวัสดีค่ะ อ๋อ เอาสปรีดมาให้พี่เหรอ ขอบคุณนะคะ มาเร็วมาเร็วมาวิ่งเล่นกันดีกว่า <laughs> อู้ดูสิ ร้านของน้องเขาอ่ะ ร้านไก่ชิก้าน่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะ ลักกี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มีความรู้สึกว่าผมโผล่เนี่ย <laughs> อะไรข้างหลังมันแพรมออกมาเนี่ย <laughs> ใส่ชุดจะปิดไม่มิดนะเนี่ย อุ้ย ตอนนี้ร้านอาหารของเราก็ผลิตสินค้ามาเพิ่มได้เงินมาเยอะแล้วนะเนี่ย นี่เลย <laughs> สร้างออกมาหลายๆเครื่องเลยนะ เฮ้ย บอนนี่มาสวัสดีบอนนี่ <laughs> อ้าว เฮ้ย <laughs> โอ้เปิดไม่ทันโอ้ยขอโทษด้วยบอนนี่ โอ้แย่แล้ว นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย มาสร้างกันต่อเลยนะคะ ว้าว เต็มรางเลยหมดเลยนะเนี่ย โอ้ไหลออกมากันเร็วเลย <laughs> อย่างนี้อ๋อเราต้องรวยแน่ๆเลยนะบลักกี้นั่นนะสิฮะเหมียว เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆกันต่อนะ เดี๋ยวเราสร้างร้านอาหารกันก่อน ว้าวสวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะพี่อ้อม มาสร้างร้านอาหาร Freddy Fazbear กันละคะ สร้างเร็วนะ เดี๋ยวพี่จะมาขอเล่นด้วย <laughs> ไปลักกี้ ไปกันต่อดีกว่านะ <laughs> โอ้นี่ก็ใกล้จะค่ำอีกแล้วนะเนี่ย โอ้ สร้างกันข้ามวันข้ามคืนแล้วเนี่ย ว้าว ดูสิ โอ้ ข้างบนนี้ก็มีการตรวจคุณภาพ QC สินค้านะเนี่ย ว้าว โอ้ โอ้เป็นโทนสีม่วงเลยเนี่ย โต๊ะอาหารเนี่ย อ้าว เฮ้ย <laughs> น้ำอัดลมจะหมดตู้อยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย ยังไม่มีใครมาส่งน้ำอัดลมมาเหรอเนี่ย ตามสบายเลยนะคะน้อง อยากกินเท่าไหร่หยิบกินไปเลยนะ พี่หมีเฟรดดี้อ่ะเลี้ยงเอง ว้าว แบล็กกี้ดูสิเฮ้ย ของอ่ะมันออกมาเต็มเลยนะ ยัยใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย ว้าว ชั้น2มาสร้างกันต่อเลยนะคะ ว้าว เป็นโต๊ะทำงานค่ะอู้ดูสิ มีเก้าอี้กับพัดลมไหมนะ เฮ้ย <laughs> เหมือนโต๊ะเฝ้ายามเลยนะเนี่ย ว้าว แล้วก็มีคัพเค้กให้กินด้วยนะโอ้อะไรมันจะสุขสบายอย่างนี้ <laughs> โอ้เหมือนแม่กับลูกเฟรดดี้เลยนะเนี่ย <laughs> ว้าว ลูกเฟรดดี้ <laughs> นั่งไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวแม่สร้างของก่อน <laughs> ว้าว ได้ speed มาแล้วค่ะ อู้ อย่างนี้ก็ทำงานเร็วขึ้นเนี่ย มา สร้าง item ต่อไปกันเลยนะคะ ว้าว เฮ้ยไอ้บาสุก้า ไหนลอง test ยิงหน่อยดิ เล่งเฮือก อ้าว เฮ้ย <laughs> ตายซะแล้ว ว้าว ดาบล่องหน โอ้ใส่ปิ้งกันนะคะเหมียว ใช่ละแบล็กกี้ นี่ไง ชงเชงชงเชงชงเชง ว้าว เฮ้ย ว้าว นี่มันตะขอนี่นะ โอ้ พี่อ้อมฮักไกลไปถึงท้องฟ้านะคะเหมียว <laughs> โอ้แบล็กกี้ สุดยอดเลยอ่ะ มีตะขอ อย่างนี้ก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนได้สบายเลยนะสิ <laughs> อ้าว มีเฟรดดี้ กลายเป็นพ่อมดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ มีพลังเวทด้วยนะ เรียกอะไรได้ อ้าว เฮ้ย เรียก Zombie ได้ด้วยฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ Zombie อย่าไปรังแกคนอื่นเขาเฮ้ย พวกนายนี่เป็นเด็กรังแกคนนะเนี่ย เฮ้ย เจ้าเด็กเกเร ไปไปไปไอ้พอแล้วนะจะพวก Zombie โอ้ย ไปแกล้งคนอื่นเขาได้ยังไงเนี่ย ว้าว ฮิฮิฮิมีตะขอแล้ว ฮ่าไปหาเพื่อนดีกว่า <laughs> ฮึบฮึบฮึบ ขึ้นมาได้แล้วค่ะ ว้าว มีมาสคอตของเจ้าหมาป่าฟ็อกซี่นะเนี่ย อ้าว เฮ้ย สงสัยจะ bug นะเนี่ย เปลี่ยนไม่ได้ เอ้ย เจ้าของบ้านมาแล้ว เฮ้ย ฮ่า Zombie จัดการ เฮ้ย แย่แล้วครับ ช่วยผมด้วยครับ โชคดีนะ โอ้ ดูสิ ทำไมเปลี่ยนไม่ได้นะเนี่ย โอ้ สงสัยจะ bug จริงๆนะเนี่ยเรา ว้าว สร้าง item กันต่อดีกว่านะคะ เป็นพื้น speed ค่ะ โอ้ นี่เลย สร้าง speed เพิ่มอีกนะ ว้าว ทีนี้จะได้วิ่งเร็วกันเนี่ยแหละ <laughs> อ๋อ พี่อ้อมฮะ อย่างนี้ก็วิ่งเร็วปื๊ดสิฮะเหมียว ใช่แล้ว นี่ไง อู้ รื่นปื๊ดรื่นปื๊ดฮ่าสวัสดีค่ะ เอาละจ้า ทีนี้เราก็มาสร้างฝาผนังกันเพิ่มนะจ๊ะ นี่กระจกแล้วก็เพดานจ้า ว้าว ดูสิ มีเพดานแล้วนะ แล้วก็หลอดไฟด้วย โอ้ ร้านของเราก็สว่างไสวเลยนะเนี่ย โอ้ น่ารักมุ้งมิ้งจริงๆเลย <laughs> โอ้ ในที่สุดนะแบล็กกี้ ร้านของเราอ่ะก็สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ เตรียมพร้อมที่จะเปิดรับลูกค้าเด็กๆได้เลย ว้าว ว้าว ในที่สุดเราก็สร้างร้านอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแบล็กกี้ ดีใจจังเลย ว้าว พี่อ้อมฮะ อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมต้อนรับเด็กๆเข้ามาในร้านกันเลยนะคะเหมียว ได้เลยแบล็กกี้ เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย